สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันเลยนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นที่มีการลดราคาน่าซื้อนะครับ iPhone รุ่นใดที่มีโปรพิเศษ มีราคาพิเศษนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นนะครับให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายเดือนมิถุนายนกันนะครับ ซึ่งรุ่นที่ผมเลือกมาให้ดูวันนี้ก็จะเป็น iPhone 11 นะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าเป็น iPhone ที่ค่อนข้างขายดี แล้วก็มีหลายท่านสนใจนะครับ น่าจะเป็น iPhone รุ่นเริ่มต้นเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่ง iPhone 11 นั้นราคาปัจจุบันต้องบอกว่าดีมากๆนะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นประมาณ 10,000 บาทเท่านั้นสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปร แล้วก็เป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ด้วยนะครับ ส่วนถ้าเป็นการซื้อพร้อมโปรนั้น ก็มีหลายราคามีหลายโปรโมชั่นนะครับ ราคาแต่ละค่ายก็จะไม่เท่ากัน แต่โดยรวมก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ 5,000 ไปจนถึง 7,000 บาทประมาณนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดของราคาแล้วก็โปรโมชั่นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปรหรือว่าซื้อแบบติดสัญญา บอกเลยว่าน่าสนใจทั้ง 2 แบบนะครับ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 11 นะครับ อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 21 มิถุนายน ปี 2024 มาพร้อมกับราคาพิเศษ โปรโมชั่นพิเศษจากหลายร้านเลยนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับ iPhone 11 ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทาง Apple โดยตรง ถ้าเราสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยนะครับว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอน แล้วเขาก็จัดส่ง iPhone ให้เราถึงบ้านได้เลยนะครับสำหรับ iPhone 11 without adapter เป็นล็อตผลิตใหม่ปี 2024 นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 24,900 นะครับ ลดราคาพิเศษวันนี้เหลือเพียง 12,490 บาท ราคานี้ยังมีส่วนลดอย่างอื่นเพิ่มให้ด้วยนะครับ ถ้าท่านอยากจะได้คูปองส่วนลด อยากจะได้โค้ดส่วนลดจากร้านนะครับ กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ได้เลยนะครับ แล้วก็ทักแชทไปสอบถามกับทางร้านได้ ในส่วนของการจ่ายเงินนะครับ ถ้าเราสั่งซื้อแล้วเราก็เลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะจ่ายแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือว่าเราจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ จ่ายผ่านธนาคารต่างๆ จ่ายผ่าน wallet รวมถึงการผ่อนก็ผ่อนได้ด้วยนะครับ ในขั้นตอนการจ่ายเงิน เราก็เลือกเลยว่าเราจะผ่อนแบบไหน แล้วก็จะผ่อนกี่เดือนนะครับ เขามีรายละเอียดให้เราทั้งหมด ในส่วนของสีมีให้เลือกทั้งหมดประมาณ 6 สีนะครับ ความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับร้านนี้นะครับ iPhone 11 ขายโดยทางร้าน Studio 7 หรือว่า Studio 7 นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 19,500 ลดราคาล่าสุดเหลือ 12,900 บาทนะครับ มีให้เลือก 2 สีเท่านั้น ก็คือสีดำแล้วก็สีขาวสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับสำหรับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 24,900 ลดราคาล่าสุดเหลือ 12,800 บาทนะครับมีให้เลือก 2 สี วิธีการจ่ายเงินเลือกได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการโอนก่อน หรือว่าการจ่ายผ่านบัตรเครดิตรวมถึงการผ่อนนะครับยังไงลองเข้าไปดูรายละเอียดก่อนซื้อได้ ในส่วนของสีก็มี 2 สีนะครับเป็นสีดำแล้วก็สีขาวความจุมี 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เหมือนกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 11 นะครับในช่วงปลายเดือนมิถุนายน จากทางด้านแอป Lazada ราคาโดยรวมอยู่ที่ประมาณ 11,000 ถึง 12,000 นะครับท่านชอบร้านไหนลองกดเข้าไปดูรายละเอียดนะครับไปดูส่วนลดไปดูรีวิวการสั่งซื้อก่อนได้ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับเริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกร้านนี้ขายโดยทางร้าน Studio 7 นะครับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ 19,500 ลดราคาเหลือ 12,900 บาทนะครับมีส่วนลดเพิ่มให้อีกด้วย ในส่วนของการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับจัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีเป็นสีดำแล้วก็สีขาวสำหรับความจุ 64 กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี อีกร้านหนึ่งขายโดยทางร้าน iStudio นะครับสำหรับ iPhone 11 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ราคาเท่ากันเลยนะครับ 12,900 วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปี นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 11 จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้าง หรือว่าการซื้อเครื่องแบบติดโปรนะครับมาดูราคามาดูโปรโมชั่นกันว่าล่าสุดสำหรับช่วงปลายเดือนแบบนี้นะครับ iPhone 11 นั้นค่ายมือถือค่ายไหนที่มีโปรโมชั่น หรือว่ามีราคาที่น่าสนใจน่าซื้อที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 11 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 6,650 บาทนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมส่วนลดอย่างอื่นนะครับ อย่างเช่น ถ้าท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ไปสั่งออนไลน์นะครับ เขามีโค้ดลดราคาให้ทันที 1,000 บาทนะครับ ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 8,650 บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีในส่วนของแต้ม True Point นะครับใครที่เป็นลูกค้าของ True แล้วก็มี True Point นำมาใช้ลดราคาเพิ่มได้อีกด้วย ซึ่ง iPhone 11 จาก True นะครับก็มีให้เลือก 2 ความจุก็คือ 64 แล้วก็ 128 GB สั่งออนไลน์เขาจัดส่งให้เราถึงบ้านได้เลยนะครับหรือว่าเราจะไปรับที่ True Shop ใกล้บ้านเราก็ได้โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีหลายแบบให้เลือกนะครับเริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา 6,650 เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 8,150 โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 9,750 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 6,650 นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,210 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 8,150 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 9,750 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนซื้อได้ที่ราคา 6,650 ย้ายค่ายออนไลน์ซื้อได้ที่ราคา 6,650 เหมือนกันนะครับเมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ 3,210 บาท โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 8,150 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 9,750 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท ทุกโปรสัญญา 12 เดือน ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับนี่ก็จะเป็นโปรล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 11 จากทางด้านค่าย True นะครับเริ่มต้นที่ประมาณ 5,650 บาทเท่านั้น ชอบโปรไหน อยากจะซื้อเป็นโปรอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับย้ายค่ายเบอร์เดิม สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายที่2นะครับสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 11 มีให้เลือกหลายแบบหลายโปรโมชั่นเลยนะครับอยากจะผ่อนได้สำหรับโปร dtac สบายเปย์ผ่อนเพียงเดือนละ 470 บาทต่อเดือนเท่านั้น ใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับสำหรับการผ่อน ส่วนโปรเน็ตรายเดือนนะครับแบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้า dtac แบบรายเดือน ที่มีอายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไปนะครับซื้อได้ที่ราคา 6,650 ราคานี้รวมถึงคนที่เปิดเบอร์ใหม่ด้วยนะครับส่วนคนที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปซื้อได้ที่ราคา 6,650 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับโปรพิเศษก็คือจะเป็นโปรยิ่งอยู่นานยิ่งได้เพิ่มนะครับลดสูงสุดถึง 4,500 ราคาเริ่มต้นที่ 12,900 สำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปร ถ้าย้ายค่ายนะครับก็ลดให้อีก 1,500 ราคาจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1199 ซื้อได้ที่ราคา 6,650 สำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับพร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 3,000 โปร 899 ซื้อได้ที่ราคา 8,150 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,100 โปร 599 ซื้อได้ที่ราคา 9,750 ค่าเน็ตล่วงหน้า 1,200 ซึ่งทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถไปสอบถามไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อพร้อมโปรนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 11 ความจุ 64 GB New Box Set นะครับสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา 7,700 ถ้าย้ายค่ายลด 1,000 นะครับเหลือ 6,700 บาท แล้วก็ยังมีในส่วนของส่วนลดจาก AIS Point ก็นำมาใช้ลดเพิ่มได้อีกด้วย ในส่วนของสีมีให้เลือก 2 สีนะครับก็คือสีขาวแล้วก็สีดำวิธีการสั่งซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ AIS นะครับหรือว่าถ้าสั่งออนไลน์ไม่เป็นก็ไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อก็ไปได้เลยนะครับที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 11 นะครับคลิปนี้สรุปทั้งราคาเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ตมาให้ท่านชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้เลย ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป แต่ว่าถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับดูราคาแล้วชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ